สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอีกกับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับตอนนี้เลยก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ครับว่างจากงานละครนะครับเพื่อนๆก็ ซื้อพัดลมตัวใหม่มานะครับแต่ว่าเป็นพัดลม ติดผนังนะ ตัวนี้ Hatari นะครับ16 นิ้วเนาะใบพัด16 นิ้วผมก็ซื้อมาในราคา995 บาทนะอีก5 บาทก็1,000แล้ว แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง18 นิ้วนะ1,000 กว่าบาทเนาะก็เลยเอาตัวนี้มาก็เป็นของ Hatari นะครับถ้าเป็นชาร์ปก็เพิ่มอีก100 กว่าบาทก็ได้ยี่ห้อชาร์ปเนาะแล้วแต่คนจะเล่นนะครับ ก็ซื้อมาเพราะว่าตัวเก่านี่มันโอ้โห มันงอมซะใช้มาเป็นสิบสิบปีแล้วแล้วก็อ๋อลื้อสเละไปหมดแล้วเนาะตะกงตะแกรงนี่หายหมดแล้ว ตอนแรกผมว่าจะติดข้างทีวีนะตรงนี้เนาะแต่ว่า เดี๋ยวดูมันจะแบบยุ่งไหมเนาะมันจะดูเละไปก็เลยจะติดไว้ฝั่งนี้นะครับ นี่จะติดไว้ข้างนี้นะ ก็ ไม่งั้นมันก็จะติดทีวีไปเนาะกับแอร์มันก็จะดูเละเทะวุ่นวายไปหน่อยนะของก็เริ่มเยอะแล้วฝั่งนี้ก็เลยจะติดฝั่งหัวนอนนะครับ เดี๋ยวไปดูที่การติดกันดีกว่าเนาะก็ติดตั้งเองง่ายๆนะครับที่บ้านเนาะก็ดูคลิปนี้คลิปเดียวเลย แค่เพื่อนๆมีสว่านนะครับมีสกุไลนะ แค่นี้ก็สามารถติดตั้งได้ครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวไปแกะกล่องกันนะครับว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะ โอเคครับเดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะตัวนี้ซื้อมาจากแมคโครนะเพื่อนนะก็ รับประกัน7 วันนะ ถ้าสมมติว่าเป็นอะไรสามารถไปเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับแล้วก็ Hatari เขาก็รับประกัน3 ปีด้วยนะ โอเคประมาณนี้น่าจะประกันมอเตอร์นะครับ ก็พวกเครื่องซักผ้าพวกพัดลมก็จะประกันมอเตอร์ซะส่วนใหญ่เนาะ นี่แพ็คมาแบบนี้เลย ก็เอากล่องออกไปก่อน อันนี้จะเป็นมอเตอร์นะอันนี้เป็นใบพัดกับ ตะแกรงเนาะ โอเคประมาณนี้ ก็แค่ไปหาสว่านมานะครับกับสกุไลเนาะ ก็จะอยู่ในประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เป็นตัวสีขาวนะมันมีทั้งหมด2สีเนาะสีดำกับสีขาวก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะ ประมาณนี้เลย นี่ เดี๋ยวเราจะไปยึดติดนะครับ กับกำแพงนะโอเค อันนี้ก็จะเป็น ตะแกรง เดี๋ยวแกะดูนะ ก็แถม ฟุแถมน็อตยิงมาให้เรียบร้อยนะในถุงนี้นะ ก็เดี๋ยวไปจับระดับกันแล้วก็ติดตั้งกันเนาะเพื่อนๆยึดน็อตแค่3ตัวก็อยู่แล้วนะ เพราะไอ้คุอันนึงเนี่ยโอ้โหรับน้ำหนักได้เยอะมากๆครับเพื่อนๆ นี่เป็นตะแกรงนะแถมให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาประกอบกัน อันนี้ก็เป็นใบพัดนะ16 นิ้วนะก็ หาซื้อได้ตามร้านขายของทั่วไปเนาะ ประมาณนี้เลย ก็ทีวีอันนี้ผมก็ติดตั้งเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ยากอะไร โอเคประมาณนี้เลย แสงมันไม่ค่อยมีครับกล้องเลยสั่นนิดนึงนะครับ ก็จะไม่ค่อยเปิดตลอดส่วนมากผมก็จะเปิดแอร์ครับ ถ้าแบบเช้ามืดเช้ามืดตีสองตีสามหน่อยก็จะเปิดพัดลมประมาณนี้เลย โอเคครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูการติดตั้งกันเลยดีกว่า โอเคครับ ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับก็จะเป็นช่องเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็ DIY นะครับ รีวิวของต่างๆเนาะก็สามารถทำได้ตัวเองง่ายๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับคือการประกอบนะครับแล้วก็ติดตั้งเนาะผมแนะนำนะครับให้ประกอบตัวพัดลมก่อนเนาะเพื่อนเนาะจะได้รู้ว่ามันห่างกับเพดานแค่ไหนนะครับ แต่ในคู่มือเขาก็จะบอกไว้แล้วล่ะแต่ว่าเพื่อความชัวร์เนาะผมก็จะ นี่ก่อน ประกอบพัดลมก่อนนะโอเค ก็ที่ผมเลือกพัดลมติดผนังนะครับก็เพราะว่ามันประหยัดเนื้อที่เนาะแบบตัวเนี้ยโหมันแบบเก๊ๆกังๆรกห้องไปหมดเนาะผมว่าอยากจะให้มีทางเดินให้มีที่นั่งเยอะๆเนาะ ก็เลยเลือกแบบเป็นพัดลมติดผนังมากดีกว่า อันนี้ก็จะมาเน้น การติดตั้งให้เพื่อนดูเนาะก็ใครก็สามารถติดตั้งได้นะ โอเค ก็ไขก้าตะแกรงก็หมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ แอบรู้สึกตึงๆมือ แต่ใครที่ไม่เคยถอดพัดลมเลยหรืออะไร หรือถอดพัดลมมาล้างหรืออะไรเลยนะไอ้ขั้นตอนนี้ก็เผื่อใครยังไม่รู้นะจะหมุนทวนเข็มนะครับ ถ้าสมมติหมุนออกก็จะเป็น หมุนตามเข็มนะประมาณนี้ สำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ ก็สามารถติดตั้งกับพัดลมได้ทุกรุ่นนะสำหรับ การเจาะผนังเนาะหรือ เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะติดประมาณไหนเนาะ พัดลมห่างจากเพดานประมาณไหนอะไรแบบนี้นะถ้าสมมติว่าเอาชัวร์ๆนะก็ประกอบพัดลมก่อนแล้วเดี๋ยวไปวัด ที่จริงเลยโอเคไปเจาะกัน ก็พอประกอบพัดลมเสร็จนะครับเราก็จะรู้แล้วว่าพัดลมเรานะครับสูงประมาณไหนเนาะจะได้แบบจับจุดถูกนะจะได้ไม่ชนกับเพดานนะเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะให้ประกอบพัดลมก่อนเนาะ ประมาณนี้ ผมก็จะวางประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะประมาณนี้แหละ นี่ นี่หน่อย อย่าให้มันกะว่าอย่าให้ชนเพดานนะเพดานด้านบนเนาะฝ้าเนาะ ประมาณนี้แล้วก็ mark ไว้ให้ดีนะผมก็จะประมาณนี้แล้วกัน ประมาณจะติดปุ๊บประมาณนี้ โอเค โอเคครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับคือการ หาจุดนะที่เราจะติดเนาะ ผมก็ได้จุดแล้วล่ะผมก็ วัดไว้ประมาณนี้ครับกะไม่ให้พัดลมนะครับชนเพดานเนาะ ให้มันแบบ สามารถหมุนไปหมุนมาได้นะเป็นปกตินะโอเคเมื่อเราเอาตะปูนะครับ มาจุดเลย มาจุดคือตอกน้ำศูนย์นะตอกไว้ก่อนครับเป็นจุดที่เราจะยิงไปนะครับ จุดนะครับ เราก็ได้จุดมาแล้วนะ3จุดก็ยิงตามนี้ครับเพื่อนๆ ก็การยิงนะก็ไม่มีอะไรยากเลย ก็มีแค่สว่านตัวเดียว โอเคเดี๋ยวมายิงกันเลยเมื่อ3จุดนะตามที่เรา mark ไว้เลย ก็จะยิงง่ายครับถ้าสมมติเพื่อนๆตอกน้ำศูนย์ได้ โอเคประมาณนี้ก็ได้นะ3รูเนาะ เราก็ไปนำพุกนะครับที่เราเตรียมมานะครับ ไม่ได้เตรียมมาหรอกเขาแถมมานะครับ กับพัดลมเนาะ ขี้ปูนมันยังตันรูอยู่นะเพื่อน ก็ต่อเข้าไป ประมาณนี้ เลือกพัดลมตัวนี้มาเพราะว่ามันประหยัดเนื้อที่นะเพื่อน แต่ตั้งโอ้โหมันแบบ เกะกะ โอเคได้แล้ว ก็ไปเอานะครับแผ่นเพจนะครับที่จะยึดชิ้นงานนะครับวางไป แล้วก็ขันได้เลยนะเพื่อน ขันทีละจุดเนาะจะค่อนข้างแบบ ขันยากนิดนึงนะเพื่อน ก็ติดพัดลมนะค่อนข้างติดง่ายกว่าพวกทีวีนะครับ เพราะพวกทีวีมันต้องแบบเล็งระดับเนาะ เวลา ทีวีเอียงเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยแต่พัดลมไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับเพื่อนแต่ว่าก็เล็งให้มันแบบตรงๆนิดนึงเนาะจะให้มันเฉียเอียงไปมากก็ไม่ได้เนาะ ก็ไข แผ่นเพจติดให้นั่นเลย หลังจากเจาะเสร็จเนาะเพื่อนเนาะก็ปิดให้แน่นแค่นี้ก็สามารถแขวน พัดลมได้แล้วนะเพื่อนพัดลมก็น้ำหนักประมาณ 5-6 โลเนาะตัวนี้ ก็สบายๆเลย ก็ยิงเข้าไปประมาณเป็นนิ้วนะเพื่อนนะน็อตตัวหนึ่งเนาะก็รับน้ำหนักได้เยอะเลยทีเดียว ก็ลองซื้อมาติดตั้งเองได้ง่ายๆนะเพื่อนนะแล้วก็ประหยัดเนื้อที่ด้วยนะสำหรับพัดลมแขวนเนาะ ทีวีแขวนพัดลมแขวนนะครับผมก็ตัดใจไปเลยนะครับยิงติดข้างขวาไปเราจะได้เอาพื้นที่นะครับไปทำอย่างอื่นเนาะ ถ้ามาวางแล้วมันก็ดูแบบเกะกะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเคโห แน่นมากๆเมื่อ เราก็จะนำพัดลมนะมาแขวนเลยเนาะโอเค ก็โอเคครับเดี๋ยวจะนำพัดลมนะไปแขวนเลยเนาะ ก็พัดลมตัวนี้น้ำหนัก 5-6 กิโลนะเพื่อนนะก็เล็งให้ดีนะครับ นี่ได้แล้วนะ จับให้ตรงๆหน่อย โอเคก็ได้แล้วนะครับประมาณนี้เลย ก็แขวนได้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็ลองใช้งานดูก่อนนะว่า เป็นยังไงบ้างนะติดเพดานไหมนะที่ผมให้เพื่อนๆประกอบ พัดลมก่อนนะก็เพื่อแบบจะวัดด้านบนนะพัดลมกับเพดานเนาะมันจะได้ไม่ชนกันเพื่อนถ้าสมมติเจาะผิดไปเนี่ย วุ่นวายยุ่งยากเนาะเดี๋ยวถ้าสมมติชนมาเนี่ยยุ่งเลยอย่างเงี้ย แต่นี้วัดแล้วนะครับไม่ชนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวว่ามันจะไม่สวยนะครับรูว่าจะเยอะเนาะถ้าสมมติเราจะแก้นะแก้ก็ต้องเจาะใหม่นะเพื่อนนะรูว่าจะเต็มผนังบ้านเราไปหมดเลยประมาณนี้เลย โอเคแล้วสำหรับสายไฟนะครับ สายไฟที่เขาให้มาก็จะเป็นปลั๊กธรรมดาแบบนี้เนาะ ใครที่อยากจะจ้ำนะ ไม่อยากจะเสียบปลั๊กแล้วอยากจะจ้ำไปเลยนะก็สามารถตัดต่อนะครับเข้ากับพวกสวิตช์แอร์ได้นะหรือว่าจะพวกสายไฟอย่างนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแต่ว่าสับคัทเอาท์ทำอะไรให้ดีนะเมื่อนะ เรื่องฟืนเรื่องไฟอย่าไป ไว้ใจมันนะครับก็สับคัทเอาท์ก่อนเนาะโอเคครับประมาณนี้เลย โอเคครับก็เรียบร้อยนะเพื่อนนี้ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาลอง test ระบบกันเนาะแต่ผมยังไม่จำสายไฟนะก็จะเสียบกับ ปลั๊กไฟบ้านธรรมดาไปก่อนนะ เดี๋ยว จะจำเข้ากับสวิตช์แอร์ตรงนี้นะ แต่ก็ระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟนะครับอย่างที่บอกก็ จะมีทั้งหมด2สายเนาะสายแรกก็จะเป็น สวิตช์เนาะเปิดปิด ก็มีทั้งหมด3 speed นะเพื่อนๆ1 2โอ้แรงดีแล้วก็3ถ้ากดอีกทีก็ปิดครับ โอเคครับก็ แล้วก็จะมีสายนะอีกสายนึงก็จะเป็นการหมุนนะครับ ปล่อยให้พัดลมหมุนไปเนาะ พอถึงจังหวะที่ตรงตัวเราก็กดทีเหมือนพัดลมทั่วไปเลยประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็ทำได้ง่ายๆนะที่บ้านเลยสามารถซื้อมาติดตั้งกันได้นะครับ ก็ราคาไม่แพงด้วยมีตั้งแต่หลัก 300 400 500มีหมดเลยแต่ว่ามันแล้วแต่ยี่ห้อเนาะไอ้400-500ก็เป็นยี่ห้อจีนเนาะอะไรแบบนี้เนาะแต่พวก Hatari พวกชาร์พวกอะไรเงี้ยมันก็จะมีประกันนะครับ3 ปีประมาณนี้เนาะประกันมอเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถหาซื้อกันได้ครับตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยตัวนี้ก็990 บาท แล้วแต่ขนาดของใบพัดด้วยนะอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำเองได้ง่ายๆนะที่บ้านเลยโอเคใครที่สนใจก็ไปลองหาซื้อมาดูเนาะก็ประหยัดเนื้อที่ที่บ้านเรามากๆเลยไม่ต้องไปวางเกะกะนะครับก็เทียบก็ข้อดีก็คือประหยัดเนื้อที่แต่ข้อเสียก็คือย้ายไปไหนไม่ได้เนาะถ้าย้ายก็ต้อง เจาะเปลี่ยนรูใหม่ก็ต้องย้ายไปแบบนี้เนาะโอเคครับประมาณนี้เลยคลิปนี้นะเป็นประโยชน์ใครก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคครับก็ฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับก็จะทำเกี่ยวกับ คลิปที่มีสาระแบบนี้เนาะ DIY แล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ฝากช่องผมไว้ด้วยแล้วกันครับอีกหนึ่งช่องเนาะก็จะทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมานะครับตลอดไปเลยครับโอเคครับขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ